Dream, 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 dream when I want you in my eyes, when I want you and on your side whenever I want you, all I have to do is dream. Ooh, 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 ooh. My darling, I have often thought of things we used to do, and now I sat and wonder why you don't love me blue. You said you never leave me. You said you never go. Oh, my darling, why do I love you so? Oh, my darling, why do I love you so? เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ เฝ้าฝันละเมอภาพเธอคอยล้อนทุกคืน สามเพลงนะครับเพลงแรกAll I have to do is dream เพลงที่สอง Why do I love you so ส่วนเพลงที่สามนี่ของท่านเสกโลโซ <laughs> เอามาเป็นตัวอย่างทั้งสามเพลงเลย นะครับ ทั้งหมดทั้งปวง ทั้งสามเพลงเนี้ยเล่นด้วย ทางเดินคอร์ด ยอดนิยม นะฮะเรียกสี่คอร์ดพันเพลง นะ ถ้าเอ่ยชื่อคอร์ดC A minor F G เรารู้ถ้าเรารู้อยู่แค่นั้นนะเราก็จะเล่นได้แค่ในคีย์ C คีย์เดียว ถ้าจะพูดให้ลึกลงไปในระดับภาษา ซึ่งมันอยู่ก้ำกึ่งนะเป็นระดับภาษาเสียงเพลงก็ได้หรือเป็นระดับศิลปะดนตรีก็ได้ แต่กรณีนี้ปฏิบัติบนเครื่องดนตรีนะฮะปฏิบัติเป็นเสียงเพลงออกมาเนี่ยน่าจะต้องอยู่ที่ระดับสูงระดับบนคือ ศิลปะดนตรี การเล่นดนตรีให้เกิดเป็นเสียงเพลง ซึ่งมันจะเหนือกว่าภาษาเสียงเพลงเพราะภาษาเสียงเพลงเนี่ยพูดถึง หลักการหลักเกณฑ์ของเสียง ซึ่งมันก็เอามาใช้ร่วมกันได้ขณะปฏิบัติไปเนี่ย แน่นอนเราอยู่ที่ศิลปะดนตรีเนี่ยเราใช้ภาษาเสียงเพลงเป็นพื้นหลักข้างล่างอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเอ่ยสี่คอร์ดพันเพลงว่า เป็นคีย์ C C A minor F G แล้วเรารู้แค่นั้นนะเราก็จะเล่นได้แค่นั้นจริงๆนะเล่นได้ในคีย์ C คีย์เดียว แต่ถ้าเราพลิกลงไปในระดับเอาหลักการง่ายๆ คอร์ดที่1ไปหาคอร์ดที่6แล้วก็วิ่งไปคอร์ดที่4แล้วก็วิ่งไปคอร์ดที่5นะ4คอร์ดพันเพลงซึ่งคอร์ดที่1ในคีย์ C คอร์ด C คอร์ดที่6คอร์ด A minor คอร์ดที่4คอร์ด F คอร์ดที่5คือคอร์ด G เพลงทั่วโลก ครึ่งหนึ่งมั้ง จนเพลงจำนวนมากเลยแหละหลายสิบเปอร์เซ็นต์ทีเดียวที่ใช้4คอร์ดพันเพลงนี้ แต่ว่า เขาไม่ได้เล่นในคีย์ C คีย์เดียวไง อาจจะเล่นอยู่ในคีย์โน่นนี่นั่นโน้น เห็นไหมว่าถ้าเล่นอยู่คีย์ C คีย์เดียวสังเกตนะฮะสองเพลงแรก Why Do I Love You So All I Have to Do Is Dream เสียงมันพอฟังได้ฮะ แต่พอมาเล่นเพลงซมซานของท่านเสกโลโซเข้าเสียงสูงปรี๊ดเลย นะครับสูงจริง ฟังแล้วมัน อีตอนตีคอร์ดมันก็ดีเนาะ นี่คอร์ดที่4คอร์ด F มาคอร์ดที่5คอร์ด G7 พอเข้าเสียงร้องเกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ สูงปี๊ดเลย เพราะฉะนั้น เป็นไปไม่ได้ที่จะเล่น เฉพาะ C A minor F G มันจะต้องเล่นในคีย์อื่นๆที่ระดับเสียงตรงกันสมมติว่าผมจะเปลี่ยนไปลองทดลองเล่นคีย์ G เนาะ ไปคอร์ด 4ไปคอร์ด 5เข้าเนื้อร้อง เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ เฝ้าฝันละเมอภาพเธอลอยร้อนทุกคืน นะ พอปรับมาเปลี่ยนมาเป็นคีย์ G ค่อยยังดีขึ้นเยอะไม่ใช่ค่อยยังชั่วนะค่อยยังดีขึ้นเยอะนะครับซึ่งอาจจะต่ำไปนิดหนึ่งก็อาจจะต้องเล่นแต่ว่ามาเล่นที่คีย์ A เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ เฝ้าฝันละเมอภาพเธอคอยร้อนทุกคืน เอารู้สึกค่อยยังดีขึ้นอีกนิดหนึ่งดีกว่า G จะต่ำไปนิดหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น ข้อที่คิดก็คือ ถ้าเราจำแต่ C A minor F G เราก็จะเล่นได้แต่ C A minor F G แต่ถ้าเราจำเป็นหลักการง่ายๆเลยว่าคอร์ดที่เท่าไหร่วิ่งไปหาคอร์ดที่เท่าไหร่ นะคอร์ด1ทางเดินคอร์ดยอดนิยม 1 6 4 5 นะ จะเอาคอร์ด4แทนด้วยคอร์ด2ก็จะเป็น minor ไปแล้วแต่ว่า2คือคอร์ดอะไร นะในคีย์ C คอร์ด2ก็คือ D minor นะคอร์ด4คือคอร์ด F เขามีไส้ของคอร์ดสมาชิกของคอร์ดเดียวกันเพียงแต่ว่า root ของคอร์ดจะเป็น F หรือเป็น D นะถ้าเป็นคอร์ด4ก็เป็น F ถ้าคอร์ด2ก็เป็นคอร์ด D คอร์ด2เป็นชนิด minor คอร์ด4เป็นชนิด major นะครับ แล้วก็มีหลักการในการ จำจะเห็นว่าหลักทฤษฎีนี่คือว่า เป็นหลักกว้างๆเอาไว้คอร์ดหนึ่งนะ1 6 4 5นั่นคือทางเดินคอร์ดที่1ไปคอร์ดที่6ไปคอร์ดที่4ไปคอร์ดที่5แล้วมันก็จะมีวิธีจำว่า แต่ในแต่ละคอร์ดโอ้ถ้าท่านนั่งท่องชื่อคอร์ดท่องแย่เลยครับนะเพราะว่า ในทาง notation เขียนเป็นตัวโน้ตเนี่ยมันได้15คีย์ ถ้าถอดออกมาเหลือเป็นแถวของชื่อก็ได้7แถวแถวโดแถวซอนแถวเลแถวลาแถวมีแถวทีแถวฟา นะ จำชื่อกันแย่เลยจำชื่อคอร์ดกันแย่เลยนะครับมันก็จะมีวิธีจำว่าเอ๊ะ1 6 4 5ทำให้เป็นคอร์ดนี้อันนี้วิธีจำคอร์ดจำชื่อนะก็ต้องแยกเป็นเรื่อง เรื่องแรกทางเดินคอร์ดคอร์ดที่เท่าไหร่วิ่งไปคอร์ดที่เท่าไหร่1 6 4 5นะโอเคตั้งไว้ อีกด้านหนึ่งเป็นเรื่องของ ประเภทของคอร์ด นะ1 1 คอร์ด1เป็นคอร์ด major คอร์ด6คอร์ด6คอร์ด2คอร์ด3เป็น minor นะฮะ2 2คูณ3ได้6คอร์ด2หรือคอร์ด3หรือคอร์ด6ได้คอร์ด minor นะคอร์ด4เป็น major 1กับ4เป็น major คอร์ดที่5เป็น dominant 7คอร์ดที่7ไม่ค่อยมีคนใช้นะครับจะใช้ก็ แป๊กสั้นๆไม่มีเป็นตัวหลักนะฮะงั้น ด้านหนึ่งคือ คอร์ดลำดับที่เท่าไหร่ด้านหนึ่ง ประเภทของคอร์ด คอร์ดที่เท่าไหร่เป็นประเภทอะไรบ้างนะฮะ1กับ4เป็น major คอร์ด5เป็น seven dominant seven จำหลักแบบนี้เอาแล้วถ้าเวลาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนคีย์ ก็ต้องเอาวิธีท่องมานะครับวิธีท่องก็ ท่านไปย้อนดูใน เพลงวรรณยุกต์ดนตรี นะครับนี้ก็เราบอกว่าสั้นๆว่าตัวโด เท่ากับคอร์ด C นะ C D E F G A B เท่ากับ คอร์ด ชื่อตัวที่หนึ่งของคอร์ดก็คือโด โดเรมีฟาซอลลาที พอตัวที่หนึ่งเป็นโดชื่อคอร์ด C ตัวที่สองเป็นเรชื่อคอร์ด D นะฮะเอาคอร์ดที่ตัวที่หนึ่งนะโดเรมีฟาซอลลาทีนะเวลาเป็นชื่อคอร์ดก็หรือชื่อคีย์ก็เป็น C D E F G มีวิธีจำชื่อคอร์ด จำชื่อตัวเสียงชื่อของเสียงเขาจะบอกว่าโดเรมีฟาซอลลาทีอันนี้ระบบซอนฟาแต่เวลาชื่อของคีย์ชื่อของคอร์ดเขาจะเขียนเป็นตัวอักษรอังกฤษตัวใหญ่ก็เรียก letter system นะฮะตัว C ตรงกับโดตัวเรตรงกับ D ตัวมีตรงกับ E นะฮะ C D E F G A B ก็ต่อโดเรมีฟาซอลลาทีนี่ต้องรู้จักพวกนี้เหมือนกับรู้จักชื่อสุขสันต์ทองประสิทธิ์อ๋อนามปากกาสอพิณแก้วต้องรู้แบบนี้นะครับนะชื่อโดเสียงโด ตรงกับชื่อ C เงี้ยครับหลักการมันก็จะมีคร่าวๆอย่างนี้ งั้นท่านก็ไปหาเพลง วรรณยุกต์ดนตรีนะครับ โดย1 2 3 4 5 6 7 8 2 8อันนี้ผมใช้คอร์ด C นะแต่ว่าเรียกว่าคอร์ดที่1ตีเป็นหลักไปแล้วก็ ร้องเพลงวรรณยุกต์ดนตรีแม่หนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 2 8 8 7 6 5 4 3 2 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 2 8 8 7 6 5 4 3 2 1 2 3อันนี้คือวรรณยุกต์1ไปถึงวรรณยุกต์7แล้วก็ย้อนกลับมา พอเปลี่ยนเป็นชื่อของเสียง โดเรมีฟาซอลลาทีโด เรโด โดทีลาซอนฟามีเรโด เรมี นะ ในแถวโด โดเป็น1เรเป็น2มีเป็น3ฟาเป็น4ซอนเป็น5ลาเป็น6ทีเป็น7นะละนะเอา1ไปปิดท้ายเป็น8 1 2 3 4 5 6 7 8 2 8 8 7 6 5 4 3 2 1 2 3นะครับแล้วพอ เป็นชื่อของเสียงในแถวโดก็โดเร โดเรมีฟาซอลลาทีโด เรโด โดทีลาซอนฟามีเรโด เรมี ตามเป็นแถวหนึ่งมีแถวเดียวแถวเป็นชื่อเป็นตัวเลขหมดเลยเนื้อของทำนองเป็นตัวเลขหมดเลย พอเป็นแถวโดเนื้อของทำนอง เป็นชื่อละ <coughs> มี7แถว แถวโดแถวซอนแถวเลแถวลาแถวมีแถวที <coughs> แถวฟา นะครับ คงได้แค่นี้ <coughs> เพราะว่าขอพิณแก้วเริ่มจะไอแล้ว <coughs> พอ มีปัญหาระบบทางเสียงเจอกับฝุ่น PM 2.5 เยอะๆด้วยนะครับเพิ่มฟื้นมาพอเปล่งเสียงได้เมื่อวานได้1คลิปมาวันนี้ครึ่งคลิป ออกอาการละอะไรครับก็ประมาณนี้ท่านก็ไปกรุณาไป เปิดคลิปหาเพลงวรรณยุกต์ดนตรี ถ้าอยู่ในกลุ่ม หัดเล่นกีตาร์ท่านก็คลิกชื่อผมปั๊บก็ไปไล่ย้อนลงไปเลยฮะไล่ย้อนลงไปดู ประมาณนี้หรือไม่ก็เพจจินตะกีตาร์ นะ ครับเนื่องจาก กายภาพ ไม่เอื้ออำนวยละก็ต้องขออภัยขอ bye bye เอา4คอร์ดพันเพลง1625นะครับ คอร์ด1คอร์ด6ฟังเสียงแล้วจำคอร์ด4คอร์ด5ส่วนใหญ่แล้วร้องเพลง ทำนองมันจะ สัมพันธ์กับคอร์ดด้วย ท่านฟังทำนองอย่างเดียวแล้วก็ตีคอร์ดร้องใหญ่เลยแต่ถ้าไม่ได้ฟังเสียงคอร์ดแล้วฟังความสัมพันธ์ระหว่างคอร์ด1คอร์ด6คอร์ด2คอร์ด4คอร์ด5นะกับทำนองเพลง เรื่องนี้ก็ค่อยเดี๋ยวไว้ ต่อยอดขยายไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็14นาทีละ <laughs> ก็เข้านาทีที่15ก็ขออนุญาตนะครับวันนี้ ทางเดินคอร์ดยอดนิยมพร้อมกับ เพลงวรรณยุกต์ดนตรียกตัวอย่างนะครับก็เล่นเพลง3เพลงเดี๋ยวท่านไปย้อนฟังตอนต้นแล้วกันนะครับ Why do I love All I have to do is dream Why do I love you so แล้วก็ ซมซานท่านแรกของ ท่านเสกโลโซก็ขอบคุณท่านเสกนะครับขออนุญาตเอาเพลงมาเป็น แม่แบบในการบรรยายคราวนี้นะครับ ก็พบกับผมสุขสันต์น้องมาติสอพิณแก้วในคลิปต่อไปข้างหน้าครับสวัสดีครับ คอร์ดหนึ่งไปคอร์ด C ลงด้วย C minor กลับมาคอร์ดหนึ่ง สวัสดีครับ